สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพ1ใน100มาอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ยังไม่เคยเจอสำหรับที่คัดมาเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับงามๆเลยครับคันนี้ TOYOTA WISH นะครับปี 2006 สภาพสวยๆครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะครับคันนี้ 269,000 บาทนะครับรถปี 2006 นะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์ประมาณ 220,000 กิโลเมตรนะครับใครที่กำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับต้องบอกว่าคันนี้สุดจัดและก็งามมากๆนะครับสีดำเดิมโรงงานล้อ 17 โรงงานครับเนียนสมบูรณ์ทุกจุดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สภาพสวยๆนะครับคัดมาให้เลือกให้ซื้อเลยครับสำหรับใครที่เน้นหารุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับคันนี้ลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับอยู่ที่รังสิตนะครับคลอง1แถวรังสิตก็ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับใครที่อยู่ไกลนะครับชอบและพร้อมจบจริงๆสามารถจะส่งได้ให้ถึงหน้าบ้านเลยครับตรวจสอบเช็คสภาพรถที่หน้าบ้านได้เลยสีเงาฉ่ำนะครับสีดำดุแบบนี้สวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับดูแลให้ทุกระยะครับเจ้าของดูแลถึงมากนะครับบิลอยู่ครบทุกจุดเลยครับหาไว้ใช้งานนะครับหน้าเดิมหลังเดิมแบบนี้ทรงดีสีเงาฉ่ำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับคนที่หารถครอบครัวนะครับตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวได้ครับเบาะก็จะพับได้หลากหลายนะครับต้องบอกว่าดีงามมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับลองชมลองเช็คหรือลองตรวจสอบราคาในท้องตลาดดูก่อนได้ครับว่าสภาพแบบนี้ประมาณนี้ขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับสนใจจริงไปดูรถนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับสวยครับเบาะภายในเป็นดำเดิมมาจากโรงงานนะครับเบาะหนังแท้เบาะก็พับได้หลากหลายนะครับตัวนี้ก็นั่งได้นะครับ5คน6คน7คนไปกันได้นะครับแต่เน้นว่า6คนกำลังดีนะครับสำหรับวิทย์เพราะว่าตัวแถวที่2เนี่ยครับจะเป็นตัวเบาะแยกแบบนี้นะครับถ้าเด็กเล็กๆก็นั่งหลัง3ได้ก็เป็น7เหมือนเดิมครับลองชมลองเช็คดูนะครับสวยถูกใจเน้นโทรเจรจานะครับรถประวัติดีมือเดียวป้ายแดงใครซื้อก็จะได้สภาพนะครับพาไปเช็คศูนย์ก็ยังได้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ Disc Brake ลองชมดูได้ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับสำหรับ TOYOTA WISH ก็ดูแลไม่ยากครับอะไหล่ไม่แพงครับลองเข้าไปศึกษาดูได้ครับใน Wish Club ก็ได้นะครับไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจได้ครับสวยสมบูรณ์ถ้าเน้นหาไว้ใช้งานนะครับก็สามารถจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่เน้นรถครอบครัวใช้ง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับตัวนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับสวยสมบูรณ์เน้นหาไว้ใช้งานก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลโทรเจรจาสอบถามนะครับใครอยู่ใกล้กรุงเทพหรือรังสิตไปดูรถทดลองขับนะครับไมล์แท้ครับ1ตัวนี้ครับ220,000 ประมาณนี้นะครับก็พาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับลองชมดูนะครับสวยสมบูรณ์ครับไม่มีมาบ่อยๆด้วยครับสำหรับ WISH น้องคนนี้ก็คัดรถดีตีรถสวยมาให้ชมนะครับ ใครที่ชอบก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานครบครับ ภายในก็สะอาดแล้วก็กว้างนะครับ การพับเบาะก็มีให้หลากหลายครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับ จะใช้ท่องเที่ยวเดินทางปิกนิก หรือใช้ในครอบครัวก็ได้ครับ เครื่อง 2.0 นะครับ เครื่องเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับว่าชอบหรือเปล่านะครับสำหรับผมก็ยังจะพยายามหารถสวยๆนำมาเสนอนะครับ ความชอบและความพร้อมของสมาชิกก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ นี่ครับงามๆครับ ถ้าไปขึ้นเต็นท์ก็น่าจะขึ้นไปอีกหลายหมื่นครับ คันนี้ก็ยังไงก็ตามครับให้โทรเจรจาสอบถามขอส่วนลดได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ใครที่ชอบ Wish หรือรถครอบครัวก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ 2.0 มือเดียวป้ายแดงเดิมโรงงานทุกจุดครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ